Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาเจอกับซอนอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มารีวิวสิ่งของหรือไม่ได้มาแต่งหน้านะคะ มาเหอะของโปรโมชั่น Watsons ชิ้นที่2 1 บาทนะคะ นี่ค่ะที่ซื้อมา โอเคค่ะ มาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ Pond's Cleansing แบบครีมนะคะ พร้อมบำรุง Cleansing ตัวเช็ดเครื่องสำอางพร้อมบำรุงนะคะ จะเห็นได้ว่าแพคเกจจิ้งสวยงามมากเลย คิคุจุบุมากเลยค่ะ อันนี้นะคะราคา 89 บาท ชิ้นที่2 1 บาท ติดตกชิ้นละ 45 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน อันนี้ซันก็ยังไม่เคยลองยังไม่เคยลองเลยนะคะว่ามันเนี่ยจะเป็นยังไง จะล้างสะอาดดีหรือเปล่า ยังไม่เคยลองค่ะ เดี๋ยวลองแล้วจะมารีวิวให้นะคะ ถ้าดี กลิ่นก็หอมใช้ได้ค่ะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ เนื้อครีม เดี๋ยวค่อยลองกัน อยากลองมากเลย ต่อมานะคะ อันนี้คือซอนใช้อยู่ประจำแล้วค่ะ ทรีทเมนต์ของโดฟใช้ดีมากค่ะ ชิ้นแรก 159 บาท ชิ้นที่2 1 บาท คุ้มมาก คุ้มมาก คุ้มเวอร์ คุ้มเวอร์ มา อันนี้ไม่ได้เป็นโปรโมชั่น Watsons ชิ้นที่2 1 บาทนะคะ แต่ว่าที่ซอนซื้อมาเนี่ยเพราะหมดแล้ว อันนี้ขวดที่2แล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยใช้อยู่ แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยไป นอกใจ ไปซื้อ ตามจริงอะอันนี้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากเปลี่ยนไง อยากเปลี่ยนก็เลยไปใช้นี้ ปรากฏว่าอะไรคะ สิวอุดตันขึ้นเต็มเลย เห็นไหมคะ เห็นไหม สิวอุดตันขึ้นเต็มเลยค่ะ ก็เลยไป Watsons พนักงานเขาก็แนะนำอันนี้มา เขาบอกว่าแพทย์ใช้กัน เขาบอกว่าแพทย์ก็ใช้ หมอก็ใช้ ลักษณะเนื้อนี่มันจะเป็นแบบว่า กลิ่นหอม กลิ่นหอมดีค่ะ ลักษณะจะเป็นเนื้อเจลนะคะ เห็นไหม เนื้อเจล เนื้อเจล จะลองใช้ดูนะคะว่าใช้ดีหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ดีเดี๋ยวจะ ถ้าสิวอุดตันหายเนี่ย เดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีนึงโอเค แล้วก็มีอีกอันนี้เมื่อกี้เป็นคล้ายๆโทนเนอร์ เป็นโลชั่น เป็นโลชั่น อันนี้ที่ซื้อมาเนี่ยแบบน้ำมันมีอยู่แค่เนี้ย อันนี้อันละเท่าไหร่เดี๋ยวบอกก่อน แต่ว่ามันไม่แพงนะคะ Acne Bright Gel Lotion อันนี้144 บาท มันถูกก็จริงนะคะ แต่ว่าน้ำมันมีอยู่ไม่ถึงครึ่งขวดนะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยรอยขีดมันนะ อ๋อเมื่อกี้ลืมบอกนะคะ อันนี้ไม่แพงค่ะ170 บาท ถ้าใช้ดีเนี่ยจะมาบอกกันอีกทีนึงนะคะ โอเค ที่ซอนมีอยู่แค่นี้ค่ะ อย่าถามนะคะ ว่าทำไมมีอยู่แค่นี้ เพราะว่า ตอนนั้นไปแล้วไม่มีที่จอดรถค่ะ แล้วก็สารถี กลัวสารถีเขารอนาน ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวยไหมแต่งหน้าวันนี้